จบจ้า อีกคนนึงก็เจ็บหนักอีกคนนึงกำลังจะตาย
โอ้ยเหมือนบิ๊กคลีนนิ่งหุบเขาผีเลย ไปกันหมดยกกระบิดเลยจ้ะ
อืม คือเอาจริงๆมันก็ make sense นะถ้าเกิดคนรู้สึกว่าอ่ะภูเขาเป็นคนไม่ดีแล้วคนที่เป็นเหมือนจะเป็นคนดีแต่อยู่ในยุทธภพ
อืม
ก็เหมือนทุกคนก็เบ็ดเสร็จอะจบในงานนี้หมดเลยอะ
อืม
กว่าจอมยุทธจะกลับมาคืนแบบมีคนมี
อืมฝีมือกลับมาใหม่
วิชาอาชีพอีกตั้งหลายปี
อืม
เหมือนกับทางราชวงศ์หรืออะไรนะราชวังอะ
ก็ต้องการแบบนี้อยู่แล้ว
ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเพราะคนเก่งมีฝีมือก็ตายไปหมดแล้ว
อืมอืมอืม อันนี้เหมือนเป็นช่วงยุคปลายเนาะเพราะสมัยก่อนเหมือนกับราชวังจะต้องการคนมีเก่งเพื่อไปปกป้องบ้านเมือง
ช่วยเหลือ
แต่พอถ้าเป็นยุคที่สบายเนี่ยราชวังก็จะเกรงกลัวคนเก่งแล้วก็จะกำจัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยอืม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 
อืม
ผมรู้สึกว่าถ้าตามแบบตำนานหรือตามอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นคล้ายๆแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเค งั้นถ้าให้เดานะขอเดาแล้วกันนะจะจบแล้วตอนสุดท้ายถ้าให้เดาคำว่าอย่างเงี้ย เดี๋ยว คนที่เป็นตัวแปรที่ไม่ออกมาคนสุดท้ายคือเย่ไปอี้เห็นว่าเดี๋ยวเย่ไปอี้อ่ะคงจะมาช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะเมื่อกี้ก็พูดถึงเย่ไปอี้ออกมาก่อนจบว่าคันน่าจะช่วยอะไรได้
อืม แล้วเหมือนจะปลงละ
แฮมคิดว่าเย่ไปอี้ก็จะยอมตายอยู่แล้วแหละแฮมคิดว่าเข้าใจว่าเย่ไปอี้คงมีวิธีที่จะเอาพลังของตัวเองอ่ะเหมือนกับ พลังเซียนตัวเองอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะให้สองคนเนี่ยแต่คนใดคนหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะให้เหล่าเวิร์นเพราะว่าผมขาว คิดว่าจะเป็นการถ่ายทอดพลังอะไรบางอย่างให้แบบตัวเองเลยเกิดผมขาวขึ้น
อือหือ
แล้วก็เหล่าเวิร์นคงตามไปช่วย
อาชื่อ
อาชีที่อาชีไปล้างแค้นไม่ให้เปิดคลังยุทธแล้วก็พอไปช่วยเสร็จแล้วคงเข้าไปในคลังยุทธได้แล้วคงไปเจอคัมภีร์สักอย่างหนึ่งเพื่อจะมายื้อชีวิตของ อาชีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคงจะเป็นแบบนั้นถ้าให้เดานะ
อืม
คิดว่าคงเพราะว่าตอนจบคง happy อ่ะคือแบบคงอยู่ด้วยกันอ่ะแต่คงอยู่ด้วยกันแบบพเนจรตามชื่อเรื่องอ่ะก็คือเหมือนแบบไม่ได้เป็นเจ้าสำนักที่ใดทั้งสิ้นก็คือเป็นแบบนักรบร่อนเร่พเนจรอยู่สองคนอยู่ในหุบเขาอะไรเงี้ย
อืม
คงเป็นแนวนั้นอะไรเงี้ย
แต่เห็นมาว่า EP เนี้ยฉากมัน grand มากเลยนะ
แกรนหลายฉากเลยดีๆหลายฉากเลย
คือเอาจริงๆมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีซีนอารมณ์เท่าไหร่นะสำหรับเรื่องนี้แต่พี่ว่า
มาอยู่กันตรงเนี้ย
เออแต่ว่ากู้เซียงอะก็คือทำหน้าที่เนี่ยรับบท
เล่นดีมาก
จริงๆแล้วตอนนางแบบถือดาบอะจะไปฟันอะโอ้โห
เล่นดี
ดาบแบบลากพื้นไปอย่างเงี้ยคือเหมือนคนที่ตัวเองรักตายแล้วตายต่อหน้าโอ้
เล่นดี แล้วก็ให้ว่าเสี่ยเอ๋อก็เล่นดี คำว่าราชาแมงป่องอ่ะก็เล่นดีอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉากอื่นๆของสองคนเนี่ยมันเป็นซีนอารมณ์อื่นไงแต่ EP เนี่ยเหมือนจะโชว์ กู้เซียงซะเยอะแล้วก็มีความเสี่ยเอ๋ออะไรหน่อยอะไรเงี้ยแต่เสี่ยเอ๋อตั้งแต่
อืม
EP ที่แล้วแล้วที่มันคุยกับพ่อมาโหนั่นก็
เออสองคนนั้นน่ะ
บท 4-5 หน้าว่าท่องไปได้ก็เก่งอ่ะเออว่าก็เจ๋งอ่ะ
แล้วเหมือนอารมณ์มันพลิกไปพลิกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ
ถ้าเรื่องนี้มีงบเยอะกว่านี้ฉันว่าแบบทำได้แกรนกว่านี้
สนุกอ่ะสนุก
แต่แบบมันมีแค่เนี้ยเนาะก็มาได้แค่นี้ก็ทำต่อไม่ได้ทำได้วันนี้ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันลุ้นกันตอนจบครับว่ามันจะเหมือนที่แฮมคิดไหมแล้วเหมือน EP 37อ่ะมันเหมือนกับหาตัวที่เป็นดูเต็มๆอ่ะดูไม่ได้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวคงดูกันเองแบบตัวที่มันแบบไปเจอหลุดๆมาแล้วก็คงไม่ได้เอาภาพมาลงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันหาดูดลำบากอะไรเงี้ยก็คงจะเอามาเราคงดูกันนะคงมีแต่เสียงอ่ะแต่คงไม่มีภาพอาจจะเป็นภาพนิ่งอะไรเงี้ยแต่คงจะมาดูเพราะเหมือนกับ
อืม
EP 37ไปเห็นมาแวบๆเหมือนมันแค่7หรือ8นาทีประมาณนี้เองสั้นๆอะไรเงี้ย
สั้นๆจริงๆมันจบเมื่อ36และ37มันเป็นแถม
เป็นของแถมเป็น special ขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันหายากอ่ะมันหาแบบของที่ถูกต้องไม่ค่อยมีแล้วมันก็ไม่รู้จะไปทำยังไงก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวดูแบบ
อืม
ดูกันเองแล้วก็แบบไม่ได้เอาภาพไปแปะแล้วกันนะครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน EP น่าจะเป็น EP 36กับ37เลยนะต่อเนื่องจนจบเลย โอเคงั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ด้วยนะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เจอกันใหม่ตอนจบครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับกับช่อง ATH Channel นะครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย 90% ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลยช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้4ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับหรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับ
Facebook